มีครู มีพยาบาล มีทหาร มีตำรวจ มีด็อกเตอร์ มีเจ้าของธุรกิจ มีเจ้าของโรงแรม มีแม่บ้าน มีคนกวาดถนน มีพนักงานร้านกาแฟอเมซอน มีทุกอาชีพ แต่คนที่น่าจะสำเร็จไม่น่าจะใช่พนักงานร้านกาแฟเลยเนาะ น่าจะเป็นระดับเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการใหญ่โตไหมครับ ที่น่าจะสำเร็จ น่าจะเป็นคนกลุ่มนั้น แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้สำเร็จ แต่วันนี้ที่ผมสำเร็จได้ เพราะผมเข้าใจ 3 ข้อนี้ ผมเข้าใจข้อแรกว่าธุรกิจนี้มันคือของผม ไม่ใช่ของ upline ไม่ใช่ของ downline ไม่ใช่ของบริษัท ธุรกิจนี้คือ MD Kitsana Waishay ผมคือเจ้าของบริษัท ผมคือประธานบริษัทนี้ ผมคือ CEO บริษัทนี้ เรารู้จักบริษัทเดอะเจมไหมไอ้ที่ขายมิลเลอร์รู้จักไหมที่ว่าเจ้าของบริษัทชื่อคุณเดือนรู้จักไหมคุณไหมคุณอยู่นะ เป็น partner ผมทำหน้าที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและจ่ายคอมมิชชั่นให้ตรงเวลา รู้จักเคอรี่ไหมทำหน้าที่ส่งสินค้าให้บริษัทผม รู้จักงานแคมป์เดอะเจไหมทำหน้าที่สอนนักธุรกิจของผม รู้จักกสิกรไหมทำหน้าที่จ่ายทำธุรกรรมทางด้านการเงินให้กับบริษัทผม ผมคือบริษัท พวกเราทุกคนคือเจ้าของบริษัท และเราคือเจ้าของบริษัท MD ชื่อเราเอง เราต้องคิดให้ได้ขนาดนั้น ถ้าเราคิดไม่ได้ขนาดนั้น ยากที่จะสำเร็จ มันจะต้องมีอารมณ์ผู้ประกอบการ วันนี้ถ้าเราอยากสำเร็จในธุรกิจเดอะเจมอารมณ์ผู้ประกอบการมันต้องมาเต็มอ่ะไม่มีผู้ประกอบการคนไหนปล่อยให้บริษัทตัวเองเน่าเหม็นอยู่แบบนี้หรอกไม่มีผู้ประกอบการคนไหนปล่อยให้บริษัทตัวเองเนี่ยอาทิตย์กว่าแล้วยังไม่มีรายได้เลย เข้าใจหรือเข้าใจ น้องถามนะ น้องถามนะ ปัญหาใหญ่ของธุรกิจเนี้ยมันคือการลงทุน 40,000 กว่าบาท นี่คือปัญหาใหญ่ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ลงทุนกับเดอะเจม 40,000 กว่า แต่เราลงทุนกับเดอะเจมไป 30-40 ล้านคำถามมีอยู่ว่า ถ้าวันนี้เราไม่ได้ลงเดอะเจม 40,000 แต่เราลงเดอะเจมไปแล้ว 30-40 ล้านคำถามมีอยู่ว่าเราจะใช้ชีวิตในธุรกิจเดอะเจมเหมือน1สัปดาห์ที่ผ่านมาไหมเราจะใช้ชีวิตแบบไหนฟังฟังฟังอย่างงงเนี่ยถ้าเราลงเดอะเจม 40,000 ไปชวนเพื่อน10 คนไม่มีใครทำเลยท้อไหมหมดกำลังใจไหมหมดแล้ว ถ้าเราลงเดอะเจม 40,000 กลับไปบ้านสามีบอกว่ามึงถ้ามึงทำเดอะเจมมึงกับกูเลิกกัน ท้อไหม หมดกำลังใจไหม หมด แต่ถ้าเราไม่ได้ลงเดอะเจม 40,000 นะถ้าเราลงเดอะเจมไปแล้ว40 ล้าน คำถามมีว่าถ้าเราจ่ายให้เดอะเจมไป40 ล้านน้องอยากจะถามคำสั้นๆว่าพี่จะใช้ชีวิตในธุรกิจเดอะเจมเหมือน1 สัปดาห์ที่ผ่านมาไหม แล้วพี่จะใช้ชีวิตแบบไหนครับ ลุยมากกว่านี้ไหม เอาจริงกว่านี้ไหม สุดชีวิตกว่านี้ไหม จะมัวนั่งตั้งคำถามอยู่แบบนี้ไหม จะหมดเวลากับเรื่องอื่น จะหมดเวลากับเรื่องไร้สาระไหมจะหมดเวลากับเรื่องที่มันไม่ได้สร้างชีวิตไหม จะมัวมานั่งท้ออยู่ไหม ต้องมีใครกราบขอร้องให้เรามาเข้าระบบไหม เราคงคิดเองทำเองได้หมดเลยจริงไม่จริง ก็นี่ไงปัญหาใหญ่มันคือการลงทุนแค่ 40,000 กว่าบาทไงบางคนผ่านมาเป็นเดือนแล้วยังเขียนแผนไม่เป็นเลย บางคนผ่านมาเป็นเดือนแล้วยังพูดสินค้าไม่เป็นเลย เพราะเราลงทุนแค่ 40,000 ไง แต่ลองลงทุนไป40 ล้านเนี่ยคงพูดแผนเป็นตั้งแต่วันแรกที่ลงทุนเลย จริงไม่จริงลองลง40 ล้านเนี่ยคงพูดสินค้าเป็นตั้งแต่วันแรกเลยจริงไม่จริง นี่แหละคือปัญหาใหญ่ของธุรกิจนี้เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของกิจการครับ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของธุรกิจครับ get ไม่ get ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่แสนเรียบง่ายแค่เราเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราคือเจ้าของบริษัทเราคือเจ้าของกิจการนี่คือ MD ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชื่อเราเราคือ CEO เราจะไม่ปล่อยให้บริษัทเราไม่มีกำไรหรอกครับเราจะลงมือทำทุกวันเพื่อให้มันมีกำไร600ก็คือกำไร get ไม่ get ครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นไงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ทุกเรื่องสำคัญหมดในชีวิตยกเว้นเรื่องเดอะเจม <laughs> น่าสงสาร ทุกเรื่องสำคัญหมดเลยเพื่อนชวนกูไปหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวไปทำเรื่องนี้ก่อนทำเรื่องนี้ก่อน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 ทุกเรื่องกูไปทำก่อนทุกเรื่องกูต้องทำทุกเรื่องให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเดอะเจมเอาไว้ที่หลังมันก็เลยได้แค่นี้ เข้าใจยัง get นะ get เนาะ <laughs> น่าสงสาร ข้อที่2ต้องเข้าใจว่าธุรกิจนี้คือธุรกิจระยะยาวอดทนให้ได้รอคอยความสำเร็จให้เป็นธุรกิจนี้เปรียบเสมือนการปลูกต้นยางไม่ใช่ปลูกต้นถั่วงอกข้อสุดท้ายธุรกิจนี้คือธุรกิจที่จะต้องลงทุนด้วยเงินด้วยแรงด้วยเวลา ถ้าเราเข้าใจแค่3ข้อนี้ ดูสไลด์ถัดไป จะทำให้เราสำเร็จแล้วหลังจากนี้เมื่อเราเข้าใจ3ข้อนี้แล้วสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมด เมื่อเรียนรู้ทั้งหมดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ยเป็นมืออาชีพให้ได้ อยากเป็นมืออาชีพไหม ดูปากนัชชานะ ลูกค้าอยากทำงานกับมืออาชีพลูกค้าไม่อยากทำงานกับมือสมัครเล่น เขาอยากจ่าย 48,000 กับมืออาชีพเขาไม่อยากจ่าย 48,000 กับมือสมัครเล่นที่จะเอาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ต้องแปลกใจทำไมยังเก็บ 48,000 ไม่ได้เพราะคุณยังไม่ดูเป็นมืออาชีพพอ get ไม่ get แล้วเราจะทำยังไงให้เป็นมืออาชีพเคยตั้งคำถามไหม ทำยังไงรู้ไหมให้ตัวเองดูเป็นมืออาชีพทำแบบไหนรู้ไหม ไม่มีข้ออื่นนะมีข้อเดียวคือออกไปทำงานพื้นฐานเยอะๆมีข้อเดียวเลยเรียนในห้องเข้าใจนอกห้องครับไม่มีทางลัดการที่เราจะเก่งและดูเป็นมืออาชีพครูใหญ่ที่สุดคือลูกค้าครับไม่ใช่ผม วันนี้ผมได้แค่พูดแนวทาง เราจะเก็ตหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่คนที่เป็นครูใหญ่ในธุรกิจเครือข่ายคือ ลูกค้าครับเมื่อโดนปฏิเสธเยอะมากพอเมื่อคุยกับลูกค้าเยอะมากพอเมื่อได้ปิดการขายเยอะมากพอคุณจะกลายเป็นมืออาชีพโดยอัตโนมัติเลย แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราเรียนเยอะรู้เยอะครูมาทุกแคมป์เลย ทุกระบบเลย มีงานที่ไหนไปหมดเลย เข้าใจทุกอย่างเลย แต่ไม่ออกหน้างานเยอะๆแถวบ้านผมเขาเรียกว่านี้เลยครับช่วยอ่านดังๆครับ แถวบ้านผมเขาเรียกว่าดังแต่ท่อล้อไม่หมุน พูดดีแชร์ดีประสบการณ์ดี motivate ดีกูเข้าใจทุกอย่าง get ทุกอย่างไปทุกงานแต่ไม่ค่อย action เขาเรียกว่า talk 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 no action เมื่อ no action ก็ no ผลลัพธ์ไงคุณ แถวบ้านผมอยุธยาก็เรียกดังแต่ท่อล้อไม่ค่อยหมุนครับ ไม่ค่อยทำหรอกแต่พูด get ไม่ get คะ get ไหมคะ ต่อค่ะ สุดท้ายขยันเรียนรู้ฝึกฝนซ้อมแล้วซ้อมอีกพัฒนาตัวเองแล้วสุดท้ายออกไปลงมือทำคือธุรกิจนี้ต้องการคนขยันต้องการคนที่พร้อมเรียนรู้และฝึกฝนซ้อมซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องพัฒนาตัวเองทุกวันพัฒนาตัวเองเรื่อยๆสุดท้ายออกไปลงมือทำเพราะบิดาของทุกความสำเร็จคือการลงมือทำคุณจะพูดดีแชร์ดีแต่งตัวดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณไม่มีผลลัพธ์คุณพูดได้ไม่นานหรอกคุณดูดีได้ไม่นานหรอกเพราะสุดท้ายแล้วมันวัดกันที่ ผลลัพธ์ครับ get ไม่ get ครับ get นะเอาต่อครับ โอเคต่อเลยครับ เมื่อเราเรียนรู้พอเราลงมือทำจนมีผลลัพธ์แล้วก็ ยังไม่ได้บอกให้กดก็นี่ก็จะเป็นภาพที่ผมเอามาให้พวกเราดูนี่คือแคมป์ครั้งแรกในชีวิตผม เมื่อกี้พวกเราหันหน้าคุยกันไหม ซ้อมโทรนัดหมายใช่ไหม ผมก็ทำมาแล้ว ให้ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจผมไม่ได้ลงทุนปุ๊บแล้วสำเร็จเลยลงทุนปุ๊บก็ไม่ต่างจากทุกคนลงทุนปุ๊บก็แค่เรียนรู้ผมไม่ได้เก่งกว่าพวกเรานะ ผมไม่ได้สุดยอดกว่าพวกเรานะผมแค่ทำมาก่อนพวกเราเฉยๆและสิ่งที่เอามาพูดไม่ได้เอามาสอนอะไรนะแค่เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำผิดพลาดเอามาแชร์ให้ฟังเพื่อที่พวกเราจะได้ไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูก get ไม่ get ผมก็มี moment แบบพวกเราเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วผมก็ไปนั่งซ้อมโทรแบบเนี้ย แล้วคนนี้ก็ลงทุนมา MD นะในเดือนเดียวกับผมแต่เป็นคุณนาย เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยผมทำมาเนี่ย 6-7 ปีได้มา30 กว่าล้านเขาอะลงทุนมา MD ในเดือนเดียวกับผมตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพราะอะไรเพราะเขาเลิกแต่ผมไม่เลิกเก็ตไหมเมื่อเราไม่เลิกเราจะได้อะไรต่อครับ นี่ครับสมัยก่อนเราจัดแคมป์กันมีแค่นี้เนี่ยผมยืนอยู่นี่ อยู่ข้างบนสุดเนี่ยท่านประธานพี่เดือนดวงใจเนี่ยรองประธานบอสอาฟานเมื่อก่อนเราจัดแคมป์มีกันแค่นี้ครับ ที่สมฤดีรีสอร์ทจังหวัดนครนายกมีแค่นี้เดอะเจมเริ่มต้นจากแค่นี้จริงๆแล้วดูต่อครับ เนี่ยครับพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนาจากคนที่ไปนั่งเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็น MC พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจน แบบนี้ครับมีภาพบรรยากาศแบบนี้ครับนี่ตัวผมเองนะครับ นี่พัฒนานี่ผมเองอยู่นี่เห็นไหมครับทุกอย่างคือการเรียนรู้ Zero to Hero ครับคนไม่เก่งสามารถฝึกฝนให้เก่งได้ครับถ้าเราไม่ขี้เกียจครับเก็ตไหมครับ ผมก็เป็นคนที่พูดไม่เป็นมาก่อนจับไมค์สมัยก่อนขึ้นมาบนเวทีจับไมค์มือไม้สั่นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันครับลืมแม้กระทั่งชื่อตัวเองครับแต่ตอนนี้แม่งพูดไม่หยุดเลยเนี่ย เอาอะไรมาหยุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วเก็ตไม่เก็ตเพราะอะไรครับเพราะเราพัฒนาได้เราเรียนรู้ได้ผมเองไม่ต่างจากพี่ๆให้ดูไว้ตรงนี้เนี่ยเราจัดงานแคมป์กันคนเยอะแบบนี้เลยต่อครับ ต่อครับสรุปแล้วผมทำธุรกิจนี้มาทำมาได้มา5ล้านได้มา13ล้านไปอย่างรวดเร็วเมื่อจัดแคมป์เป็นของตัวเองชื่อชีวิตต้องรวยต่อครับมีโอกาสออกทีวีช่อง5ต่อครับมีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะแยะมากมายมากกว่า30ประเทศมีโอกาสไปที่เวนิสฝรั่งเศสประตูชัย ต่อเอ็มพิซซ่ามีโอกาสไปปราสาทอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ไปจนมึงไปจนงงไปเทือกเขาเอลมาไปเทือกเขาเอลมาไปนี่ไปดิสนีย์แลนด์เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ดิสนีย์แลนด์อันนี้สะพานโกลเด้นเกตที่อเมริกานี่โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในลาสเวกัสบริษัทเดอะเจมพาไปนอนที่นี่ครับ ตึกนี้ 2,500 ห้องนอนครับ บริษัทเดอะเจมพาไปนอนครับ ไฮโซไหม15 วันที่อเมริกาครับเดอะเจมพาไป ใครครับ ปอป้อเอง พี่เด็กบ้านนอกนี่โง่ๆเลยนี่จนๆเลยนี่จบแค่ม.6 นี่พ่อทำนาแม่ทำนานี่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยยังไปได้เลยและที่สำคัญคือไปฟรีเพราะถ้าไปเสียตังค์ผมไม่ไป เก็บตังค์ไว้ใช้ดีกว่าเก็ตไหม แล้วผมยังไปได้ทำไมพี่จะไปไม่ได้พี่ช่วยบอกผมสักข้อได้ไหมเหตุผลอะไรที่พี่จะไม่ได้แบบผมมีบ้างไหม ผมขอข้อหนึ่งได้ไหมอ่ะ ช่วยพูดหน่อยเถอะเหตุผลอะไรที่พี่จะสำเร็จไม่ได้ในธุรกิจนี้มีบ้างไหม อ่านไม่ออกไม่เกี่ยวเพราะคนที่อ่านไม่ออกเนี่ยกระต้อเนี่ยได้ตังค์เยอะกว่าผมอีก คนปิดการขายผมชื่อกระต้ออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นคนสตูลเป็นแม่ค้าปลาย่างผมได้30ล้านกระต้อได้ไปตั้ง50กว่าล้าน คนอ่านไม่ออก แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ คนปิดการขายผมในเดอะเจมเนี่ยชื่อกระต้อนะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะเป็นแม่ค้าปลาย่างนะอายุ50นะหนัก120โลนะได้ไป50กว่าล้านอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่านไม่ออกไม่ใช่เขาเอา เก็ตไหมต่อครับ มีโอกาสไปอะไรวะจำไม่ได้ แกรนด์แคนยอนแกรนด์แคนยอนไปมาแล้วบริษัทเดอะเจมพาไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป ที่สำคัญคือขึ้นฟรีด้วยบริษัทไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มต่อครับ ไม่สะพานโกลเด้นเกตต่อครับ ไปซื้อซื้อมีตังก็ซื้อไปนะครับนี่ซื้อรถในฝันบ้านในฝันอยากได้แบบนี้ต่อครับพอเวลาทำจริงมันได้แบบนี้ครับเอาต่อนี่บ้านที่ปลูกให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วบ้านเฮ้ยโถ่เอ้ยบ้านรวมออฟฟิศรวมที่ดินรวมของตกแต่งภายในบ้านรวมโถมที่เพราะตรงนี้สมัยก่อนเป็นบ่อน้ำรวมทั้งหมดจ่ายไปทั้งหมด10 ล้านบาทครับ แล้ว มันเป็น10 ล้านที่อะไรรู้ป่ะที่มันเป็นความภาคภูมิใจคือมันคือบ้านผมอะ มันไม่ใช่บ้านธนาคารอะเพราะผมใช้เงินสดในการปลูกผมไม่ได้กู้ธนาคารมาปลูกแม่งสะใจชิบเป๋งเลย แล้วได้จากเดอะเจม 100% ต่อครับ รถซื้อรถนี่มัสแตงนี่บ็อกเตอร์718อันนี้8 ล้านอันนี้อีก4 ล้านความสะใจคือแม่งรถเรา ไม่ใช่รถไฟแนนซ์ทุกบาททุกสตางค์ได้จากเดอะเจม 100% ครับ สะใจมากครับต่อครับ นี่ครับในวันนี้ปลูกบ้านครับท่านประธานก็บินจากภูเก็ตบอสฟานเจ้าของรองประธานก็บินจากหาดใหญ่ขึ้นไปหาผมนี่คุณพ่อคุณแม่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็ไป มอบม้าทองให้ที่บ้านนะครับปลูกบ้านเสร็จก็ไปมีทีมงานไปด้วยไปขนตังไปซื้อซื้อไปซื้อเป็นคนชอบซื้ออยู่แล้วซื้อไป ซื้อมาซื้อรถตู้อีกตอนนี้ซื้อมาก็ขายไปแล้วนะครับขับจนพังซื้อเอาผ่านมาซื้อ BM มาก็พังไปแล้วขับจนพังซื้อ BM ให้พ่อขับอีกซื้อมาก็พ่อก็ขับจนพังก็ซื้อใหม่สรุปซื้ออย่างเดียว สะใจชิบเป่งเลยชีวิต ไม่ โคตรมันเลยชีวิตอ่ะ เข้าใจความหมายไหม คือคนคนหนึ่งมันเกิดมามันต้องแบบนี้สิ ไม่ได้เกิดมาทำงานทั้งชีวิตนะเว้ยเฮ้ยเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานทั้งชีวิตเข้าใจหรือเข้าใจ ทำเดอะเจมให้มันเสร็จภายในปีนี้ปีหน้าใช้เวลาสัก2 ปีที่ลุยเดอะเจมให้มันสุดชีวิตแล้วเราเอาเวลาไปใช้ชีวิตกัน get ไม่ get get ไม่ get รวยได้แล้ว ต่อครับเราซื้อมอไซค์อีกเอาชอบมอไซค์ซื้อมอไซค์มอไซค์คันละ มอไซค์คันเดียวซื้อปาเจโร่ได้คันหนึ่งอะมอไซค์ผมอะสุดยอดไหม มอไซค์คันนี้นี่ประมาณล้านเท่าไหร่วะคนเดียวประมาณล้านประมาณล้านห้าประมาณล้านหกอะซื้อฟอร์จูเนอร์ได้คันหนึ่งซื้อมอไซค์มาขับเล่นแม่งเลยสะใจมากชีวิตเอาไปนี่มีโอกาสไปทำบุญเยอะแยะมากมายไปตามวัด